เฮ้ย เกมเปิดแล้วทุกคน รออะไรเลยครับ แต่เนื้อหาที่ถูกลบแล้วนี่คืออะไร <laughs> ให้ตายเถอะเกมนะฮะ เปิดแล้วแต่ชื่อยังไม่เปลี่ยนนะครับท่านผู้ชม ไปดูกันว่าตัวละครเราจะยังอยู่ครบดีหรือไม่ และที่สำคัญเลยก็คือ Easter egg คูณ2ทุก หืม ผู้ดูว่าครับเอาจากประสบการณ์ที่ผมอยากพูดได้เลย หืม หืม เฮ้ยผมทำอะไรผิดวะ <laughs> เฮ้ย อี ไม่น่าใช่ละ ไม่น่าใช่ละเกมหรือว่าคนมันแห่เข้าเยอะเกินไปวะขอลองใหม่อีกทีแล้วกันนะครับ <laughs> เชื่ออะไรวะเนี่ย หืม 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 1 นาทีโอเครู้เรื่อง และใครที่ยังไม่ได้ดูเนี่ยการเดินทางผจญภัยในคลิปโรแล้วมานะครับก็สามารถไปดูกันได้จนกว่าจะถึง ID จุดนี้เนี่ยมันผ่านอะไรกันมาบ้างครับ ตัวไอด้านบนได้เลยนะฮะใครได้ดูแล้วเนี่ยก็กระทืบไปคนละ1ไลค์กันด้วยนะครับผม Very good รอแป๊บ1 นาทีครับน้องๆเข้าเกมมาได้แล้วเนี่ยก็รออะไรกันสิครับใส่โค้ดสิครับรออะไร I am black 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 นะครับแบบนี้เลยเราก็จะได้มาที่25 reroll และ 1,000 เพชร เฮ้ นะครับผมไม่ให้เป็นร้อยไปเลยละครับลูกเจม <laughs> เอาเรื่อง และหลังจากนั้นนะก็มาเปิดดูตัวละครหน้าตาก็จะเปลี่ยนไปเล็กน้อย เล็กน้อยไหมก็เล็กน้อยอยู่นี่ไงดีโอ โอ้หน้าตาก็จะตะแคงข้างนมเบิ่มๆแบบนี้เลยนะครับตัวละครอื่นๆนั้น ก็จะเปลี่ยนไป เล็กน้อย มันก็เปลี่ยนไปนิดหน่อยนะครับโอ้ย เอาเรื่องอยู่ส่วนตัวละครของเรานั้นก็ยังอยู่แบบเหมือนเดิม Very good เดี๋ยวก่อนอื่นขอลองเปิดไข่ก่อนมาครับผมประเดิมไปเลย66ใบครับ <laughs> หวานเจี๊ยบรากไปเลยและพึบ อะ ไข่หายครับท่านผู้ชม ไม่ได้อะไรเลยเหรอ อ๋อรีโหลดเท่าเดิม <laughs> ไข่หาย เฮ้ยจริงๆมันเปิดแล้วมันมีอะไรเด้งขึ้นจอมาปุ๊บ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 ไม่ใช่เหรอ ยอมใจกับไข่หายแล้วก็มาสุ่ม reroll กันเล็กน้อยแต่ตอนนี้ขอดูตู้ก่อนเชี่ย Tank Top Master เฮ้ตัวละครเปลี่ยนไปค่อนข้างเยอะแบบดูแทบจะไม่ออกก็ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเราจะไป สุ่ม reroll กันสักเล็กน้อยแล้วกันนะครับท่านผู้ชม ส่วนตัวละครที่เราจะสุ่มทั้งหมดนั้นก็คือมาราระตัวนี้นั่นเองนะครับและก็สุ่มไปเลย เผื่อว่าอัปเดตใหม่ๆนี้มันจะปรับ rate ให้ 0.1 นั้นออกง่ายขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเกี่ยวหรือเปล่าหรือกูมโนไปเอง <laughs> สุ่มไปเลยแล้วกันครับ very good เราก็ยังอยู่ในสายฟรีไม่ซื้อไม่เติมไม่ขอเหมือนเดิมเลยครับในการสุ่มแต่ละครั้งนั้นมันก็จะใช้เวลาโอ้มันเป็น2 buff อย่างนี้เนี่ยเองนะฮะตกใจเล็กน้อย <laughs> โอ้ damage 25มันยังไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะพ่อหนุ่มจัดไปเลยแล้วกัน มันต้องได้ของดีบ้างแหละเกมเปิดใหม่ๆสดๆไง ต้องมีบ้างนะครับ หรือเปล่าวะเนี่ยกูลุ้นเหมือนกันน่ะจะขอสุ่มไปสัก50ครั้งพอไม่งั้นเปลืองตายพอดี เฮ้ย ยังไม่มีอะไรออกนะครับตอนนี้ <laughs> ไม่ได้ออกจากเกมนะครับตอนนี้ฮะ เอาเรื่อง reload ฟรีก็เหนียวอยู่ ในตอนนี้นะครับก็แนะนำอย่างเดียวให้ลงอีเวนต์ไข่แบบรัวๆนะครับเพราะก่อนที่มันจะเอาออกไปนะฮะตอนนี้แต้มเขาจะคูณ2ทวีคูณนั่นเองนะครับผม เรื่อง ยังไม่มีวี่แวว เรื่อง <laughs> ใจเย็นน้องใจเย็นน้อง ใจเย็นน้องมันต้องมีอะไรดีๆบ้างแหละวะเกมเปิดใหม่ทั้งทีนะครับ กลับมาเปิดใหม่ไม่ใช่เปิดใหม่โอเค ช่วงนี้เกม ติดเกมปลูกผักซะด้วย เอาเรื่องอยู่นะเนี่ย ก็ลองมานั่งสุ่มกันครับโอ้โหระยะมาอีกแล้ว ไม่ไหวเลย <laughs> สุ่มแล้วลงไปก่อนเดี๋ยวไปเล่นปลูกผักต่ออีกนิดนึงนะครับ มันไม่หนำใจ มันไม่หนำเอ้ย ขอดีๆสักทีได้ไหมจะหนีไปเกมปลูกผักนี่ไม่เอานะเฮ้ย เอาว่ะเอาว่ะเราบอกว่าเราจะหนีไปเกมปลูกผักนั้นมันจะของดีมาให้เราหรือไม่ไปดู แต่ตอนนี้รู้สึกว่าเหลือ75แล้วนะ <laughs> สั่ง buff คู่มันก็ยังไม่ดีพอมันต้อง buff คู่แบบ 0.1 ทั้งคู่อะไรอย่างงี้ ยังไม่มาครับยังไม่มาครับ กล้ามล้วนๆเลย ไม่อยากจะได้กล้ามเว้ยอยากจะได้ที่มันอะไรที่มันดีกว่ากล้ามเข้าใจหรือเปล่า อ่ะเฮ้ย อ่ะเฮ้ย very good เลย ไปต่อครับขนาด2 buff ก็ยังดูก่อน <laughs> เผื่อข้างล่างแม่งดีที่งานเข้าเลยนะ เฮ้ยยังไม่มาครับ ยังไม่มาครับ อยาก <gasps> Oh my god buff เลยวะเนี่ยคิดตันเหรอหรืออะไรอ่ะมันลดเงินอีก 50% ด้วยนะครับ แล้วก็เพิ่ม damage 50 พร้อมเลือดแล้วก็ อะไรเยอะแยะเลยแล้วก็ เพิ่มเลือดอีก1ตัวเหรอหรือว่าลดลง1ตัว บาย1ตัวคืออะไรวะ <laughs> ไม่รู้แต่รู้ดีไหมบอกกันได้นะครับถือว่าเป็นอะไรที่ แจ่มเป็ดมากๆโอเค very good ถือว่าผ่านแล้วคลิปวิดีโอนี้ แล้วก็ใส่ของชมใหม่เล็กน้อยเพราะว่าตอนนี้รู้สึกว่า จะโดน nerf หรือเปล่าสำหรับทัตสึมากินะครับมันไม่เหมือนว่ามันจะแรงกว่าเดิม หรือยังไง <laughs> คำนวณ damage ใหม่ละ และก็ตัวนี้อย่างมาดาระก็จะไปด้วยนะครับเพราะ buff พี่แกนั้นค่อนข้างจะ ดีขึ้นกว่าเดิมนิดหนึ่ง ก็ยังดีแหละมันคือลุงไง ดีไม่ใช่ 0.1 what the fuck สนับสนุนโดยบิวปกรณ์ช็อปตอนนี้บิวปกรณ์รับ EVO ใหม่สดๆกับ map ใหม่สดซิงกาเบลล่าสุดกับ map Ranger Anime Ranger X นั่นเองนะครับผมภายในร้านนะครับก็จะมีรับ EVO ตัวละครหรือรับหาตัวละครลับต่างๆนานาตัวแรงหรือบริการ ID ยูตะก็มีนะครับผมก็สามารถซุบซิบมาที่ร้านได้แบบสตริง จุบรับครับ แอป AFK สุดตึงในปีนี้ได้ทั้ง PC และมือถือไม่เปลืองค่าเน็ตไม่เปลืองค่าไฟไม่เปลืองความจำเครื่องตั้ง AFK ไว้แล้วสามารถออกไปเล่นเกมอื่นได้เลยเล่นเกมอื่นและกลับมาดูฟาร์มก็ยังฟาร์มอยู่เหมือนเดิม AFK ฟินๆกันไปเลย UgPhone อย่าลืมใส่โค้ดเชิญชวนใต้ล่างคลิปเพื่อรับส่วนลดพิเศษ ผมจะเอาโอคารุนออกแล้วก็ใช้แค่3ตัวเท่านั้นเรามาดูกันว่าจะผ่านไหมแบบรวดเร็วเพราะว่าทัตสึมากิของเราโดน nerf เป็นครี่ไปแล้วในตอนนี้มันไม่ใช่โดน nerf หรอกมันก็แบบว่า มันเหมือน damage มันจะลดลงอะไรอย่างเงี้ยนิดๆหน่อยๆว่ากันไปนะครับท่านผู้ชมเพราะเราลองตีรอบแรกเนี่ยจบประมาณ3นาทีนะครับแต่คลิปวิดีโอที่แล้วเนี่ยจบประมาณ2นาทีนะครับมันต่างกัน1นาทีเลยนะเฮ้ย เราก็เลยทำการที่จะยัด damage เข้าไปเพิ่ม จ้างมาดาระ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าจะตึงไหม ไปดู บาดาระ65นะเว้ยไม่ธรรมดาเลย <laughs> มาลุยครับและจังหวะนี้ใช้แค่3ตัวนะครับจำนวนเงินในการอัปเกรดก็จะมากขึ้นเราจะอัปเกรดเป็น ทัตสึมากิตันมาดาระตันครับมันจะตันตอนไหนเนี่ยมาดูเพราะว่ามันแพงซะด้วยค่าอัปเกรดเอาละน้องกระตุยกำลังเข้าวงกลางครับ แป๊บยังไม่ตายครับระดับนารูตูดนะฮะแตกแล้ว กำลังสมทบกำลังมาครับ แล้วก็ซอยครับยิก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 ทัตสึมากินะครับกำลังไล่ตอดนะครับท่านผู้ชมฮะสรุปมาดาระเข้ามาถึงก็พ่นคาทุยแล้วก็อัปเกรดไปเลยครับจังหวะนี้ อัปเกรดไปที่มาดาระแบบย้ำๆแต่เราก็ทำการคลิกไปที่ทุกตัวเพราะว่าอะไรเหรอจะได้ตั้ง auto ได้ด้วยยังไงเลยครับนี่ซ้อมๆไงซ้อมๆ คาทุย ตุยเดี๋ยวมันตัวใหม่มาแล้วเว้ยตัวใหม่ก็จะมีเลือดที่เยอะขึ้นและ damage ที่เพิ่มขึ้นเล็กน้อยโอเคอัปเกรดไป ขั้น2แล้วใจเย็นน้อง <laughs> ของเงินอีก 2,200 เท่านั้น 2,200 เรียบร้อยครับ อัปเกรดไปอีกขั้นที่3และเราก็ต้องคลิกตัวบนตัวล่างเรียงกันด้วยนะครับ มันจะได้เขาเรียกว่ามันจะได้ชินในการตั้ง macro AFK ไงแหละครับผมแต่ตอนนี้คลิกไปก่อน ได้อยู่ได้อยู่กี่นาทีเรามาดูตอนนี้เริ่มไกลล่างนะฮะเป็นกระตุยร้ายร้ายกาจตบอีกทีทัดเราน่าจะแตกหมดดง หมดดงเข้ามาสมทบต่อครับทางฝั่งของนารูโตะ และก็คาทุยต่อ เอาว่ะเอาว่ะ เอาว่ะได้อยู่ครับจังหวะนี้และสามารถอัปเกรดเพิ่มขึ้น อัปเกรดเพิ่มขึ้น อัปเกรด ตอนนี้ครับใกล้จะเต็มแล้วนะฮะสำหรับมาราระครับผมแต่ ตังเขา ยังไม่พออีก 6,400 ครับท่านผู้ชม ได้อยู่ได้อยู่จะจบก่อนไหมเนี่ยจะจบก่อนบาราระจะเต็มไหมเนี่ย ผมว่าจบก่อนแน่นอนงานนี้ <laughs> มันตีนานเอาเรื่องอยู่นะเนี่ยเอาละครับท่านผู้ชมครับเราก็จะทำการฟาร์มตรงนี้ไปเรื่อยๆ เรื่อยๆครับผมตอนนี้โอ้โห ทัตสึมากินะครับเหมือน damage ของเขาจะโดนลดลงเยอะเลยทีเดียวไหมเนี่ย ไม่มั่นใจเหมือนกันแต่รู้สึกว่า จะลดลงเยอะไหม ไม่รู้แต่รู้ๆตีนานมากตอนนี้ <laughs> ตอนไหนจะตายเนี่ยสรุปกี่นาทีวะเนี่ย หรือว่ามันปรับว่าเลือดมันเยอะขึ้นวะหรือว่ายังไงวะงงตอนนี้งงอยู่ บาระตันครับแต่ไม่ได้มาครับแตกก่อนตอนนี้นาโตะวิ่งชาร์จบ้านครับ เรียบร้อย บ้านแตก เฮ้ย จบภายใน จบภายใน ไม่ค่อยอยากจะลุ้นเลยครับจังหวะนี้ครับ วายูกี่นาทีไม่รู้ดูไม่ทันกู replay อย่างเดียวเลยให้ตาย <laughs> ลงไปก่อนค่อยว่ากันทำการจับสถิติแต่ละรอบมันก็จะอยู่ที่2นาที43วินาทีครับค่อนข้างโอเคอยู่นะเพราะว่า
ผมก็เลยลง
รอบที่แล้วก็3นาทีกว่าเลยทีเดียวครับ ได้อยู่จีนเกชอบเป็นการรับฟาร์มแบบอนิเมะแวนการ์ดด้วยนะครับผมตลอด24ชั่วโมงทักมาได้ถ้าผมยังไม่หลับนะฮะ <laughs> มีทั้ง quest ซองยูโวและ quest ต่างๆใหม่สุดสิ่งอาจจะมีเพิ่มเติมนะครับในอัปเดตนะ